เออ
สูตรนี้ห้าสิบถึงหกสิบปีแล้วนะอ่าอันนี้คือ ตือฮวง นี่ตือฮวงนี่จุกบี้
อ่าตือฮวงแปลว่าอะไร
ตือฮวงในนี้จะมีไส้หมู
อ่ะไส้หมู
มีตับมีกระเพาะหมูมีผักกาดดองต้ม
อืมคำว่าตือฮวงคำว่าตือคือคำว่าหมู
ใช่
อะไร
อืม โอเคแล้วก็อ่ะต่อมาอันนี้
อืม คือจุกบี้จุกบี้นี่ไอ้สูตรสองอย่างเนี่ยจะต้องกินคู่กันเป็นของโบราณ
ข้าวเหนียว
สูตรนี้ห้าสิบถึงหกสิบปีแล้วนะเยาวราชเมื่อก่อนมีขายแต่ตอนนี้มีป่ะไม่รู้นี่ซื้อจากปากน้ำ
ชื่อร้านซาต่อตือฮวน
เออซาต่อตือฮวนที่ปากน้ำ
อ่าโอเค
อืมขายดีมากวันนี้คนมากินกันเยอะเลย
โอเคแล้วอันนี้คืออะไรนะหมา
อันนี้คือจุกบี้จุกบี้ในนี้จะมีเผือกมีถั่วแต่ต้องจิ้มกับไอเนี่ยซีอิ๊วหวานๆนี่มันจะเข้ากันดีอร่อยมากอืมก็จะขายปั้นเป็นลูกกลมๆเหมือนข้าวต้มมัดเหมือนแหน่ข้าวหลามแล้วนั้นก็มาหั่นเอาหั่นเป็นชิ้นๆ
จุกบี้ อ่า
อืม
โอเคเอามากินโชว์
กินโชว์ กินโชว์นี่
นี่ก็คือจิ้ม
อาม่ายังกินไม่ยอมเลิกอยู่
อ่ะ
กินเลิกได้ได้แล้ว
อืม
นี่กินโชว์กินโชว์ไงกงกินเล่นๆเออกิน
ต้องกิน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 
อืม
โชว์
ต้องกิน
หอเจี๊ยะ
อ่ะฮอเจี๊ยะ แปลว่า
หอเจี๊ยะ
เฮาเจี๊ยะ
อร่อย
อร่อย
ไม่ใช่หอเจี๊ยะเฮาเจี๊ยะ
อะไรนะ เฮาเจี๊ยะ
เออ
อันกินคู่กันนะกินคู่กัน
อืม
เขาทำคลิปลง ตรงอย่าง
อากงอยากจอยอากงอยาก
อากงไม่กลัวมาสะ อืม
อันนี้อาโซดก็ feel เหมือนแบบว่ากินข้าวเหนียวกับตัวต้มๆเนาะ
อืม
โอเคอาเกี่ยมฉ่าย
อันนี้ของโบราณจริงๆเลยนะอืม
ของโบราณ อืม
สมัยก่อนพ่อของอาม่าเองอ่ะ ชอบกินมากแต่สั่งซื้อที่เยาวราชนะเออแต่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นสมัยก่อน
อ่าสมัยก่อนต้องซื้อจากเยาวราชตอนนี้ก็ปากน้ำซื้อได้นะจ๊ะ
อืม เดี๋ยวนี้ปากน้ำซื้อได้แล้ว
อ่ะขอชื่ออีกรอบหนึ่งอ่ะ
นะ
ขอชื่ออีกรอบ
จุกบี้ตือฮวน
จุกบี้ตือฮวน
อ่าโอเค
ชื่อร้านชื่ออะไรนะ
ซาต่อตือฮวน
ซาต่อตือฮวน
โอเคไปตามกันได้ค่ะ
อืม
อ่ะบ๊ายบายมาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อากงบ๊ายบายนิดนึงบ๊ายบาย
อร่อย
อ่าโอเค เราว่าเหมือนตอนกินดังโงะกับซอสของเขาเลยคือให้ความรู้สึกคล้ายมากก็ถ้าใครชอบนะคะก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดใจกดอะไรกดได้หมดเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ